Blox Fruits Blox Fruits นี่คือ EP แรก ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะจะเป็นยังไงไปดูผมก็เจอโทษโจรสลัดโง่คนหนึ่ง มาผมไปจัดการพวกโจร5ตัว แต่พอดีว่าผมเก่งเกินไปผมก็เลยรับ quest จากมันแล้วก็ไปต่อยกับพวกโจร5ตัว พอต่อยไปสักพัก เฮ้ยรุมสองเลยเหรอ เห็นผมเก่งเกินไป ดูสิ ผมต่อยไม่กี่ทีพวกมันก็ตายแล้วกระจอกจริงๆ แล้ว combat ผมก็ mastery 2แล้ว แต่เวลผมยังเวล1อยู่เลย แต่จู่ๆก็มีสาวน้อยจากไหนก็ไม่รู้มาบอกผมว่า hi ผมก็เลยตอบกลับไปว่า hello อะนะ แล้วผมก็ไม่ได้แปลกใจแล้วก็จะไปฟาร์มต่อ แต่ผมที่ลืมไปว่าผมยังไม่มีผลปีศาจ ก็เลยขอผลกับเธอสักหน่อย ผมพยายามทำหน้าตาเศร้าๆให้นางสงสารและผลปีศาจกับผม แล้วเขาก็บอกว่าโอเค แล้วผมก็เลยไหนผลอยู่ไหน เขาก็เลยให้ผลกิโลกับผม ผมที่ไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้นก็พอตอนนี้ยังไม่มีผลปีศาจก็กินไปก่อน มาดู skill แรกกันหนึ่ง skill แรกมีชื่อว่า10,000 กิโลกรัม มันเป็นการทำให้ศัตรูกระเด็นไปโคตรไกล แต่ว่า damage ก็ใช้ได้เลยนะ พอฟาร์มไปเรื่อยๆ ผมก็เริ่มเบื่อแล้ว เพื่อจะเลเวล2ก็เบื่อแล้วละ ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยเหมือนนางเขาจะช่วยผม แต่ตอนนี้ผมอยากฟาร์มเองมากกว่าเพื่อไม่ให้มันวุ่นวาย แล้วพอผมฟาร์มไปได้สักพักตอนนี้ผมก็เลเวล3แล้ว ไม่ ผมเลเวล5เลย และหลังจากนั้นผ่านไปนานๆผมก็เลเวล15ก็เตรียมตัวไปเกาะต่อไปอะนะ ผมก็เลยเดินไป spawn เรือกับพวกโจรสลัดแถวนี้ มี2คนผมก็เลยเลือกฝั่งซ้ายดีกว่า แต่ก่อนจะไปผมก็ซื้อดาบติดไม้ติดมือมาสักหน่อย ผมซื้อคาตานะดีกว่าเพราะมันเท่ดีอะ จากนั้นผมก็เดินไปเสก เรือ แต่ก่อนจะไปผมก็ต้องอัพดาบก่อนเพื่อให้ดาบผมมันแรงขึ้น เพื่อจะได้สู้กับพวกเกาะต่อไปได้นะ แต่ผมก็ลืมว่าเกาะต่อไปมันไปทางไหน ผมก็เลยลองขับเรือไปแบบมั่วๆ เจอเกาะที่มีปลาผมเห็นมันน่าสนใจดีก็เลยลองขับเรือไป ดูตรงนั้นสิทุกคนเห็นอะไรไหม ผมเห็นอะไรสักอย่างสีทองทอง ผลพาหรือเปล่า หรือว่าไททัน ไอ้ด้วยความที่ผมสงสัยจัดๆผมก็เลยรีบขับเข้าไปที่เกาะนั้นอย่างรวดเร็ว อาจจะสงสัยนะว่าทำไมผมถึงมีผลบาร์กี้ เรื่องมันยาวอะนะ และหลังจากนั้นผมก็รีบเดินหาที่รับ quest ทันที แล้วผมก็เจอสะพานไม้เก่าๆโง่ๆอันหนึ่ง ผมก็เลยเดินตามไปเผื่อจะเจอที่รับ quest อะนะ เดินมาเรื่อยๆก็เจอกับไอ้หนุ่มดำคนหนึ่งที่มันบอกให้ผมมันรับ quest แต่ก็มีคนมันจะตีผมอะนะ เอ้าเขาก็ไปตีผมนี่หว่า แถมเขาก็เป็นเผ่ามิงด้วย ผมก็เลยเดินสำรวจเกาะแบบโง่ๆจนมาเจอลุงสุ่มผลคนหนึ่ง แล้วก็เจอนี่ไง ผมเจอพระแล้ว ผมก็เลยปิดเสียงเพลงนิดหน่อยเพราะว่าลืมปิดเสียงเพลง และนั่นก็คือทั้งหมดใน EP แรก EP 2ไม่รู้ทำหรือเปล่านะ เพราะผมขี้เกียจมากเลย แค่นี้แหละ ไปละ ขมุย